อา
อ้าวอ
ออา อละมาละอยากกินมาละไปซื้อมาละ
อืม อืม อ่ะต่อไป อ่า อ้าวไป
คอละคา
อ่าดังๆอ่า
มึงดูนี่
อ่าต่อไปค่ะ
ตอเต่าเสียงว่าตอ
อืม
ตออาตา
อืม
ตอ
แน่แน่แน่อย่าชน
ตอ ตออือ
อืม
ตอเอแต
อืม
อือแต่ ตอ แกไปสอบตรงนั้นให้ฉัน
อ่า
สอบตรงนั้นให้ฉันจะอยู่ในกล่อง
อ่าปากว่าห้ามหกอ่า
แกมันเป็นวิดีโอ
อ่า เอออ่าใหม่ อา
เป็นวิดีโอที่แก
ก
เกีย ทำไม
เออไป
ต้น
โอเคต่อไป
ต้นออย อ้อย
ฟอ
ใหญ่ มึงอยากเกิดได้ไหมไอ้
เข้าแถวต่อเลยเร็ว
ไอ้
ฟอฟอฟอ
มึงอยากขี้ตัว
อ่า
มึงอยากขี้ตัว คอ
ฟอใหม่ฟอ อ่ะต่อไป
เขาของมึงเหรอ
ฟอฟอ แอ แฟกาแฟ
ต่ไปเท่าไหร่100
ฟอ
ไม่ได้มีอ่ะ
สระ
ไม่เชื่อ อ่ะมันมีเสียง
ไม่อาค่ะอาอะสั้นอาอันนี้อะสั้นฟอ อ่ะต่อไปค่ะ
พ่อนั่นมัน
ออกเสียงว่าพอ
ลิงมา บอกครูว่าครูขาต้นอ้อยได้ตัวซ้ำค่ะ
พออะ
ครูขา
เออไปมาค่ะมา
ต้นอ้อยได้ตัวซ้ำค่ะเฮ้ย ฉันมีทอทงด้วย
แต่เราได้ตัวซ้ำเราลิงสองตัวเลยอะ
นี่ไงทอทง
อืม
ไม่ได้เอามาจากโต๊ะเธอหรอกโต๊ะฉันเองนี่แหละ
อืม อ่ะ
เอาให้ฉันก็ได้
มามาค่ะ มาต่อแถว ออก อืม
เฮ้ย แล้วบอกครูนะ ครูขา
อ่า
อ้อยแอบเก็บขนมตอนเวลาเรียน
อ้อยเก็บอย่างนี้เพื่อนก็อยากกินเก็บมาตอนท้ายเร็ว
ซอโซ่ออกเสียงว่าซอ
ๆอ่า
จออาซาซออีซีซออูซู
จอจาน
ซออูซู
โจโจ
ซอแอแจ
อะ ตัวสุดท้ายรู้จัก
ซอ
จออะ
ไม่
อืม
เสียงสองตัว
ออกเสียงว่าก็
ที่หนึ่ง
ถอดหมวกออกเวลาอยู่ในห้องเขาไม่ให้ใส่หมวก
หนึ่งตัว ชออะชะว่าอะไร ชออะชะลอลิงรอ
อ่า
หนึ่งอ่านว่าชออะชะ
อ่าช้าต่อไป
อะไร
เอาคนต่อไปสิคะเอายืนอยู่หน้าเขาอะ
ลอลิงออกเสียงว่ารอ
อ่ารอ
รออาลาลอ
อีลีเอ้า
รออู
เอ้า
รอแอ
ผิด
รออู
อืม
รอแอ
อ่า
รอ แอแร
<laughs> จำไม่ได้อีกแล้ว
รอ
อะไรอะไรอะไรมาระมาระมาระ อะไรอะไรอะไร
ละ
เออไป
จอ จอจานออกเสียงว่าจอ
จอ
จออาจา
จออีเร็ว
จอ
เร็วขึ้นเอ้า
จออูจูจอ อูจู
อืม
จอ
อ่า
จอ อะจะ
เออต่อไป
ขออี
เอาสอชิงออกเสียงก่อน ออกเสียงว่าฉออ้าว
ชออา
อืม
ชออูชออีชอแอ ว่าชอ
ฉอ
ชออาตออี
เออ อะไรอะไรอะไร
แอ
มาระมาระมาระ
โอภาษา
อะไรอะไร
ภาษา
ชอ
เรามาต่อนี่นะ
อะ เออชออะชะไป
ตัวไหนไปอยู่กับเราได้มา
อ่า
ว่าเอฟไม่ได้ว่าเดี๋ยวแต่งอย่างนี้ เออไม่ได้แต่เดี๋ยวกูบอก ต้องเล่นกับกูเลยจะไป
อ่ะ ต่อไปค่ะ
แกล้งว่าอะไรที่มันนั่ง